NaKaMaChannel กลับมาอีกครั้งสวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการพากย์มั่วครั้งที่30กว่าเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เอาเลนกลางหู
อ้าว
first blood เฉยครับ
ตายแล้ว
ลักอ๋อล็อกเลเวล3นึกว่าเลเวล1แนะนำเลนก่อนแล้วกันก่อนจะเริ่มเลนบนเขาจะเป็นยาโซเจอกับทางแกรงแพงครับป่าจะเป็นกากัสครับเบต้าโคตรเก่าเจอกับลัมมัส ลัมมัสนี่ก็ไม่เห็นมานานเหมือนกันเลนกลางจะเป็นลักที่ตายไปแล้วเจอกับคาตาลิน่าเลนล่างเขาจะเป็นบาดคู่กับจินเจอกับแอนนี่โอ้ไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกันนะเจอกับลูเชียนครับที่เพิ่ง buff มาเลนบนครับเลนบนครับตาย
เลนบน ตาย
คือไม่ทันพากย์ไง
ตายแล้ว
กำลังแนะนำตัวนี่อยู่ใครแล้วเนี่ยทำไมมาอีกแล้วมาบ่อยช่วงนี้เบื่อแล้วอะ
บ่อยเหรอผมว่า
เดซิ่งฟูเลตไม่โดนผมว่าอะไร
ไม่บ่อยนะแต่ตอนนี้เลนล่างใกล้ละใกล้ละ
เลนล่างนี่เดือดอะในป่านี่ไอ้อ้วนกระเต่ามันเป็นเต่าหรือเป็นตัวอะไรวะเม่นปะ เม่นหรือเต่าวะอ๋อเม่นเหรอ
เม่นดิ
กากัดไล่ครับกากัดไล่ครับ ลัก
รักมาล็อกไม่โดน
ล็อกไม่โดนแต่สโลโดนน่าจะต้องปล่อยไปปล่อยเถอะ
สกิล
เดี๋ยวละมัดนี่เดินเดินเดินงั้นเลยนะ
เดี๋ยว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 
<laughs> เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวรักนะรักนะ
ชนดิเอาแล้วละมัดไม่ชนเหรอนี่ชนหนึ่งทีได้ assist แน่นอนแล้วจะตายเองหรือเปล่าสำหรับละมัดรับละมัดท้อนมาเอาตายเองครับเพราะว่าโดนต่อยแต่ว่าลักรอดนะเนี่ยเอาแฟดตามครับสำหรับทางคาตาลีน่าครับกลับเข้ามาปั่นต่อมาเลยปั่นปุ๊บปั๊บผมว่ากากัดน่าจะตายเองนั่นเป็นน้ำมันคิว
ไม่รอด ตาย
ของคาตาลีน่าครับ
3-0แล้วนะฮะคาตาตอนนี้
เอาครับ ผมว่า
พร้อม double buff
<laughs> เออว่ะ เดี๋ยวเป็นบับเลนล่างอู้จ้าปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บแฟดเข้ามายังไงบาดเข้าไปตีอีกคือไหนเรียบร้อยอันนี้ตายแน่นอนครับแล้วจะเก็บบาดได้ไปหรือเปล่าไม่ได้ครับเปิด
เลนล่างครับ
Magical Journey หนีครับจินยังคงวิ่งไล่อยู่ลูเชียน เกือบตายเลยเหรอ30 กว่า
ห้า
ลูเชียนนี่เพิ่งได้ buff มาด้วยใช่ไหมได้อ่านหรือเปล่า patch note
เดลี่ฟูลิสไม่โดนนะฮะ
ไม่โดนได้อ่านมาหรือเปล่า patch note นะลูเชียนเพิ่งได้ buff มานะ
อ่านครับอ่าน
อ่านไอ้
buff skill หนึ่งป่ะ
ใช่ skill 1กับ passive เมื่อก่อนมันจะมีรู้สึกมี4ขั้นมั้งเลเวล1เลเวล7อะไรมันแบ่งเป็น4ขั้น โอ้ยเลนบนแฟดเข้ามาแฟดเข้ามาลมแล้วก็ตีหนึ่งทีครับเรียบร้อยเก็บ kill ไปได้
โอ้ยเกือบ
นี่เฮ้ย
แลกได้นะ
GP นี่มัน skin ใหม่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่สวย
เอ้ยขายแล้วเหรอ
เท่มาก
ชื่อ skin อะไรไม่รู้จำไม่ได้โคตรเท่มีไอ้นั่นด้วย อะไรวะการ์ตูนอะ มันเป็นแอนิเมชันอะเป็นแอนิเมชันที่ว่ามันระเบิดโลกอะมันกดปุ่มแล้ว
ประตูอะไรวะ
มันก็คือเอาตีแข็งแพงอะมันคือสั่งระเบิดมาจากไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่
แต่แอนิเมชันมันทำเป็นกดแล้วระเบิดดาวโคตรเท่อย่างกับ Star Wars
เฮ้ยอยากเห็นว่ะ
โอ้เขาลงคลิปเยอะแยะโอ้ยเลนกลางอีกครั้งครับ double buff โอ้
ตาย
กดเหรียญไปดี กดเหรียญไปดี
อย่างไวฮะเจอคาตาแพทใหม่เข้าไป
แล้วคาตาเกิดแบบนี้จะเอาอะไรไปหยุด CC ของ blue team นี่ไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างสักเท่าไหร่นะ
มีแค่กากัด
ลั กมันหยุดไอ้นั่นได้ปะหยุดปั่นได้ปะ
กับบาดนะ ที่หยุดได้ ไม่ได้อะไม่ได้ครับ
ด้านล่างครับ Magical Journey มาไล่แอนนี่ครับแอนนี่ไม่มีแฟดครับ ลุงอ้วน slow ไปยังไงแต่ว่าคาตามาโอ้โหคาตาเลเวล6ด้วยครับผมว่าต้องถอยครับสำหรับ
โอ้ยคาตามานะ
blue team ครับ
ผมว่าน่าจะตาย
แล้ว slow ไปครับหมูกากัดนี่น่าตายแน่นอนครับเรียบร้อยครับ ลูเชียนเก็บ kill ไปได้ครับ แค่คาตาเดินมาก็ตายแล้วเนี่ยโหอิทธิพลนี่มหาศาลครับ
ไม่ใช่ละ
อะไรคาตาไม่ได้ assist ได้ไงเขาเดินมาเฉยเอาจิน
โอ้โห
คาตาเข้าไปปั่นครับเดโลตัสไปยังไงจะมีบิ๊กซีมาต่อหรือเปล่าแต่ว่าลูเชียนเกือบตายครับจะเข้าไปได้ไหม
แต่ตอนนี้พารากอนมาแล้วนะฮะ
มาแล้วครับพารากอนมาหมดครับสยามเอ็มโพเรียมก็มาเอาตายหมด
เอาแล้วครับแพลตินัมฟอร์จูนครับมาหมดเซ็นทรัลพระราม9พระราม7นะครับเซ็นทรัลบางนาครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับอ๋อยัง
<laughs> ต้องการอะไร นี่ไงนี่ไปดู
มาร์เก็ตวิลเลจแมคโครครับ
นี่ไปดูข้างบนข้างบนไม่มี skin โอ้เท่ว่ะชอบอ่ะ
เท่อะ
จริงๆชอบ
ซื้อดิพี่
อันนั้นน่ะเมื่อก่อนอันไหนวะอันที่เป็นเหมือนทหารน่ะ
Special Force
เอออันนั้นก็สวยแล้วนะเจออันนี้เข้าไป
ไอ้ผมเปิดกล่องได้เว้ย
อันนี้ยอมใจอันนี้สวยกว่า เนี่ยดูถังมาเนี่ยมันไม่ใช่ถังเว้ยมันเป็น เหมือนวางระเบิดนิวเคลียร์อะไรสักอย่างโคตรน่ากลัว
กับระเบิด
เลนกลางก็เลเวล5กับเลเวล6ครับตอนนี้คาตาลีน่า
วิ่งกับระเบิด
5-0 เข้าไปแล้ว คิดว่าควรจะทำไงกับคาตาลีน่าครับ
ยากครับตอนนี้
น่าจะ ทำไงก็ได้ไม่ให้ตาย <laughs> ฟาร์มไปเรื่อยๆอย่าไปตายพอคาตาลีน่านี่ เกิดเกิน แล้วออกมาเป็นไอ้นั่นด้วยนะดาร์คซิลเขาจะขึ้นมาเป็นไอ้นี่หรือเปล่าเมใจ
โอ้
กากัสยังเลเวล5เลยนะผมว่าไม่ควร gank ครับควรจะเลเวล 6เลนบนเลนบนเลนบนมาไงฮัสเซโยไม่โดนนี่กี่พีครับนี่ยิงมาระเบิดดาวระเบิดดาวแต่ว่าติดวินบอล
เลนบนครับ นี่ครับ ดาวตก เอาเลนกลางครับ
เลนกลางแล้วเหรอเอาตายไปแล้วครับกากัส
ตายแล้วครับ
นั่นไงโอ้โหเอ้ยมันทะลุอ๋อมันถือว่าเป็นการวับมัน
ตันมาโอ้โห หลบได้อย่างที่
ยังพูดไม่จบเลย
ใช่ครับและตอนนี้
ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
7-0เข้าไปแล้วนะฮะ
โอ้อ้าวตายเองครับสำหรับละมันครับแล้วมีไมเคิลเจนนี่ไหมมีครับรอดไปครับแน่บายังคงเก็บคิวไปให้เพื่อนได้ครับ
ละบาทนะครับ
แต่ว่าเสียทางไอ้นี่ไปชื่ออะไรวะคาตาลิน่าครับกระเด้งมาแล้วปับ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 แฟดมาแฟดมาแฟดมาทำไมแฟดมาทำไมตะก่อย
จิน บายบายครับอ้าวแฟดติดนะฮะ น่าจะ GG เพราะคาตาเลยนะฮะ
ผมว่า
7-2 เข้าไปแล้วนะฮะ
เหมือนจะมีแวว20 นาทีหรือเปล่า
ผมว่าก็น่าจะอย่างนั้นแหละครับ
แววน่าจะมาครับเกมนี้ กำลังจะบอกว่ากากัส
แววครับสงสัยขัดแมลงครับแววเงาเลยครับเงาแวบ
ครับผมกากัสครับกำลังจะบอกว่า <laughs> ไม่ควรจะ gank ก่อนเลเวล6นะเมื่อกี้เขาเลเวล5ครับใช้บอดี้สแลมก็ไม่โดนเพราะว่าไอ้มันชุนโฟหนีทัน สำหรับทางคาตาลิน่า
เท่ๆมากผมยอมรับเลยน่าจะตายแล้วครับบายบายครับ
ตายอีกแล้วครับเลนกลาง โอ้โห ไม่รู้จะ
แล้วยิ่งเป็นลักด้วยนะฮะที่หนี <laughs> หนีไม่ได้และหยุดไม่ได้
กำลังจะถามว่าลักมันหยุดเดโลตัสไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับมันเป็นล็อกเฉยๆต้องลอยไม่ก็ตันครับไม่ก็เสีย
51 ผมว่าต้องให้ GP ไปเองหรือเปล่าเลนกลาง ลักมาบนก็เหนื่อยแกเจอเจโซ
ใช่ แต่ลาก skin สวยนะผม บวกหนึ่งให้
อ๋อเลมิทัลลักยังไม่แปลงร่างมันร่างหนึ่งอยู่
ผมบวกหนึ่งให้
มาดูจินดีกว่า จิน CS ตอนนี้ตามอยู่เพียงแค่5ตัวครับน่าจะเป็นเลนที่ดูดีที่สุดแล้ว แต่ลูเชียนนี่ 3-0 เข้าไปแล้ว
ผมว่าเล่นบนก็ใช้ได้อยู่นะ
เป็นบนครับ GP เอ้ยไม่ใช่ GP กากัสครับดูเหมือนจะมาแก๊งหรือเปล่า
พี่มานับกันเหนือครับว่า ลัก
ว่าอะไร
จะกี่ทีตาย
นี่ไงเข้ามาแกเข้ามาแกนะ
นี่นะครับโดนไปหนึ่งทีนะครับ
นี่ล็อกโดนเนี่ยเดี๋ยวจะใช้ล็อกแล้วเนี่ยกำลังจะบอกว่าใช้ล็อกแล้วเข้าแน่นอน
ตายแล้วครับ
โอ้โหเอาเลนล่างโอ้โหหมีลงหัวไปครับ หมีลงหัวนี่หมัวลงไอ้นี่เลย หมีลงหัวเลยเฮ้ยหมีลงหัวไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย แล้วยังไงครับ
แต่บอกเลยครับคาตาแผ่นนี้นี่โกงมาก
ถ้าเกิดนะ แล้วบาทเดินมาอย่างนี้จะดีเหรออ๋อมีกากัสมาทางด้านหลังครับแฟดเข้ามานี่แอคโคซิฟแคสมาแล้วจะยังไงต่อโดนยิงอยู่จะเก็บไปได้หรือเปล่าเอาถุงไม่ใช่เอาถุงดิเอาอะไรวะเอาถังทับแล้วคาตาลิน่ามาปั่นจากทางด้านหลังแล้วกากัสก็ตามเพื่อนไปนะจ๊ะ
ใช่ และ ทุบ 11-0นะฮะตอนนี้
11-0 ครับผมนี่เรามาพากย์เกมอะไรกันเนี่ย ถ้ามันจะขาดขนาดนี้ เอาจริงผมอยากดูตอน draft มากเลย ว่าคาตาหยิบมาก่อนลักหรือว่าลักหยิบก่อน ถ้าให้เดาคิดว่าใครหยิบก่อน
ผมว่ารัก
พี่ก็คิดว่าลักเอ้ยทำไมยาโสใช้ลมโดนนะเมื่อกี้งงเมื่อกี้จับภาพอยู่ อีแฟดแทงโอ้แฟดหนีโอ้
เอา แบบนี้นะครับและเลนล่างนะครับจินนะครับยืนนิ่งๆให้ตาให้ค่าเลยนะครับ
แต่ใจ อ้าว ยืนนิ่งๆเลยเหรอ
ยืนนิ่งๆเลยครับเมื่อกี้
ยอมหรือเปล่า
เหมือนโดนคาตาอ้อมดักนะแล้วปล่อยเมาส์วาง
<laughs> ปล่อยเมา กด R ก็ตายแล้วมั้งเนี่ย
แล้วแต่มึงเลย
ไม่ต้องกด R กดชุนโฟก็ตายแล้วมั้งบุ๊บเพื่อหาย
ผมว่าน่าจะชุนโฟกับบอลชิงเบสนะฮะน่าจะตายเลย
สถานการณ์แบบนี้พูด
ทำใจนะครับกับคาตาที่เกิดขนาดนี้
ได้คำเดียวว่า รอเกมหน้าครับผม
20 มิล F ทับ FF นะฮะ
/FF ครับ20 มิล มาดูกันว่าเขาจะใจสู้หรือเปล่า
20
ไหวไหมบอกมา
ผมว่าไม่ครับ
ก็ร้องได้แค่นี้ว่ะเห็นเขาร้องกันแค่นี้ไม่เคยเห็นเขาร้องกันต่อ
20 มิล S 20 minute cylinder
Surrender 20 มิลชื่อเว็บหรือเปล่า
นั่นแหละ
มาแล้วตามด้วยตัวเม่นน้อยคาตาบอกเปิดเองเปิดเองอ๋อยังนี่ไงโอ้โหโคตรแรงครับโคตรแรงครับผมนี่ไงหมีลงหัวอีกแล้ว
เอาแล้วนะฮะ โอ้โห ตายไปนะ
ละมันนี่ยังไม่ทันโอ้แฟดเข้ามาครับเป็นไงเดดโลตัสบิ๊กซีมาอ๋อตายเองว่ะเอ้ยชัดดาวว่ะ
เอาแล้ว โอ้โห
ใครได้ใครได้
อันนี้เป็นได้รักได้นะฮะแต่เป็นการหิวของคาตานะครับเมื่อกี้
รักได้รักได้ คาตาบอกเดี๋ยวเกมไม่สนุก
และเลนบนครับ
ไม่ดูเลนกลางอยู่นี่แฟนตาสปาร์คไม่ตายครับลูเชียนหน่อยเดียวเดี๋ยวบนนั้นแกงแพงนั้นตายไปแล้วอันนี้ยังไงหิวอ๋อยัง ในบนนี้เมื่อกี้ลามัสไปแก๊งใช่ไหม
ใช่
พุ่งชนแล้ว ก็ยก
ยาโอะอันติ
ตามนั้นครับตามสูตร combo ติดชีวิตเปลี่ยน จริงๆถ้าเกิดเขากินส้มทันป่าวะถ้าเกิดสมมติแบบกดปุ๊บเลยเวลาลอยอย่างเงี้ยมันจะหลุดไหม
ผมว่าน่าจะแบบหลุดครับแต่ว่าน่าจะเป็นอาจจะเป็นจังหวะที่แบบ
แล้วก็โดนยกต่ออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อะไรเงี้ย
แต่จริงๆมันถ้ามันหลุดยกถ้าทันนี่น่าจะเท่น่าดู ตอนนี้ลักได้ shutdown มาครับ แต่ว่าของก็ยังไม่ฟื้นเท่าไหร่นะจริงๆเวลา shutdown เวลา kill เยอะนะมันน่าจะโอนตังมาให้อีกฝ่ายนะ
โอ้ย
โอ้ยละมัดแว้นมากดสมัยดื้อๆเลยครับ เพราะว่ามีวาดอยู่ทาง
<laughs>
blue team เองแล้วเปิดเกิดแทงคอครับยิงไม่โดนครับยิงนัด3นัด3นัด4จะโดนไหมปิ้วนี่ไงครับตามมาครับปั่นปะรันปั่นปั่นปะรันโอ้โดนแช่แข็งไหมครับแล้วยังไงต่อครับตามได้นะคาตามีวาดอยู่ทางด้านล่างครับจินก็หนีครับ
และคาตามาครับ และแอนนี่นะครับแอนนี่เดินผ่านบาทไปนะ
อันนี้ อ้าว โอ้โหอันนี้บอกอยากไว้ชีวิตเพื่อนไม่เอา แล้วจินมาฟาร์มแบบนี้ปล่อยเมาสิจ้านี่ไงยืนนิ่งวับโชว์อ๋อไม่ฆ่าด้วยนี่
แหม
<laughs> กดเทคกันเบสยิงเข้าไป นู่นเขาไล่บาทอยู่เขาไล่บาทอยู่
และตอนนี้ลูเซียนนะฮะ
เด้งเข้ามาลูเชียนสไลด์ไหมกดคัลลิ่งมาเอาให้รีเพลตี
อ้าวอ้าวอ้าว
รีเพล ตีปั๊บ
หนึ่งท
<laughs> ขออีกทีนึงอันนี้มาแล้วแว้นผมว่าไม่น่ารอดครับกดตามแน่นอนอ๋อยังไงจะตามไหมแล้วก็โดนสตันปุ๊บตามสูตรแล้วยังไงต่อลูเชียนมาดักหน้าแบบนี้
ี และลูเซียนดักบายบายครับ
ให้ใครให้ลูเชียนดิให้ลูเชียนแอนนี่หัวเราะไป ขอหน่อยขอแจ้หนึ่งแปะเอาไม่ยิงด้วยเอาไม่ยิงด้วยนี่ไง เป็น unstoppable ของทางลูเชียนนะครับ 5-0 ครับ อีก5นาทีครับ
257นะฮะ
อีก5นาที
ใกล้แล้วฮะใกล้ยอม
<laughs> ก็ยอมแล้ว นี่จินกดเหรียญใส่ด้วยดูข้างล่างดูข้างล่างฆ่าฉันเลยเพื่อนแจกขนาดนี้จินบอกโอ้ยแรงแรงอยู่แรงอยู่โอ้ยนาสี่โอ้
โอ้โห
โหบิ๊กซีโลตัสโลเย่นพารากอนมาหมดอะเมื่อกี้
นะเดี๋ยวผมเล่นให้บิ๊กซีโลตัสพารากอนสยาม เซ็นทรัลบางนาเซ็นทรัลพระรามเก้า
อันนี้เหมือน จดไว้ที่มือแล้วก้มลงไปอ่าน
มาร์เก็ตวิลเลจแมคโคร108 ช็อป
นี่ด้านบนด้านบนด้านบนอันนี้หมีลงหัวแล้วก็ตีไล่ตบไล่ตีลูเชียนสไลด์มายิงได้ปับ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 เรียบร้อยครับ
ใช่ไปบาย ยังไม่จบนะฮะเมื่อกี้เซเว่นอีเลฟเว่น
เซเว่นอีเลฟเว่น
รอสัน 108นะฮะ
ตลาดนัดข้างบ้านเลยไหมชิบหาย
อ่างศิลาครับแถวมอบูเลยนะครับ
<laughs>
อ่างศิลาหนองมน
ตอนนี้คาตาลิน่ามาดันเลนล่างอยู่คนเดียวครับจินนี่คือแบบฆ่าฉันเลยเข้ามาแล้วฆ่าฉันเลยใช่ไหมเดนลิงฟูเลตติด stun มาหน้าครับแล้วยังไงเอาตายเองครับนี่จินบอกกูได้สักที
และ จินและ
shutdown ได้ตังค์โว้ย <laughs> ละมัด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 เจ็บเหมือนกันยิงไล่หนึ่งยังมีอีก4นัดจะติดนัด4หรือเปล่าลูเชียนไม่ใช่ลูเชียนเนี่ยแต่ว่าโดนล้อมนะครับโดนล้อมแล้วแบบนี้ผมว่าจินน่าจะไม่ได้แลกครับตายเองปั๊บเรียบร้อย
เปิดอันติฮะ อ้าวยาโอข้างหลัง
ส่วนอันนี้เป็น top lane แทนแล้วครับ มาดันเลนบน
ถ้าแอนนี่พี่จะอยู่ไกลๆถ้าแอนนั่นอยู่ไกลๆถ้าแอนนู้นไม่อยู่ไกลมาก
ให้แอนนูนนะ โอ้ยแรงแรง GP เก๋าหรอเมื่อกี้หมีลงหัวใช่ไหม
อยู่ไกลมาก โหดออกเมื่อกี้โห
หมีลงหัวหมีแฟดตามแฟดดิแฟดดิอ๋อ GP ไม่มีแฟดครับ
ห้า สี่ ulti นะฮะ ulti จีพี
จะมาแล้วจะมีแล้วครับยังไงลงจะ
สามสองหนึ่ง
ไล่ถูกทางไหมอ้าวชิบหายแล้วครับแล้วยิง
ผิดทาง
R ไปไหนยังคงไม่ยิงครับแล้ววิ่งไปไหนนะวิ่งไปฟาร์มต่อหรือเปล่า หลงนะ
ผิดทาง
ผิดทางครับโอ้ด้านล่างด้านล่างครับยาโซบ้านเขานะเพื่อนอุ้ยแฟดแฟดตามแล้วยาโซจะตายเองหรือเปล่ายังไงฮัสซิโยจินครับเปิดเดลลิงโฟเลตเอ้ยไม่ใช่เปิดเคอร์เรนคอ
อันน่าหลบ อ่าตายเองละ ความหิว
เป็น shutdown ครับของทาง
พี่เคยฟังเพลงเหตุเกิดจากความหิวหรือเปล่า
ครับผมตอนนี้สกอร์คาตาลิน่านี่ 18-2 แล้วครับผม
คิวเกินครึ่งนะคนเดียว
<laughs> คิว30นี่พี่แกล่อไป18ขึ้นมาเป็นหมวกแดงแล้วว่าดูดิ จินเอาหยอ พุ่งไปนี่ตาย
ผมว่าจะอย่างนั้น
ตัวไหนก็ได้คาตาบอกไปแล้ววิ่งไล่ป่าจับกล้องแค่คาตาตอนนี้ red team กำลังตี
เฮ้ยเดี๋ยวแรงอยู่ทีพี
ลิฟเฮโร่อยู่ครับให้ลิฟเฮโร่คาตาเลยไหมจะได้ถึกๆไปด้วย <laughs> ยังไง ตอนนี้เราจับภาพที่คนนี้คนเดียวครับ MVP ของเรา มังกรตัวที่เท่าไหร่ของเกมแล้ววะหรือเขายังไม่ตีมังกรกัน
มันตัวที่800ผมว่า
เขายังไม่ตีมังกรนี่หว่า
อ่ะเหรอ
<laughs> ใช่ ยังไม่มีใครมีเอ้ยนี่รักเป็นร่างสองแล้วร่างไฟน่าจะแรงขึ้นครับหลังจากเปลี่ยนร่างมาแล้ว
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
เอ้าทำไมวะ มันเป็นไฟไงแผดเผาเหมือนมีอีกไนท์ตลอดเวลา
อืม ครับผมจะเชื่อพี่แล้วกันนะ
ลองซื้อมาดิแพงอยู่นะ
ไม่อะ พี่ซื้อให้ผมดิ
<laughs> แพงอะไม่มีตังค์พอแล้ว
ได้ข่าวอาพีเหลือ
เหลือมากอะเอาไว้รอซื้อตัวลดราคา มาแล้วมาแล้วกระตาเอ้ยเจ้าสาวผมแดง
ผมอยากเล่นคาตาให้ได้อย่างนี้บ้างจังครับ
ผมนี่จั บกล้องอยู่คนเดียวครับ โอ้คันลิงยัดโอ้นี่เห็นป่ะผมบอกว่ามันแรงเนี่ยดู
โอ้โห
Final Spark สีแดงอ้าวแต่คาตาโดนแช่แบบนี้ครับเดิน อ้าวเดี๋ยว
อ้าวคาตา
กากัสเมื่อกี้นายทำอะไรนี่เนี่ยเมื่อกี้นายพลาดใช่ไหมฉันคาดนายเองโอ้โหโคตรแรงครับเมื่อกี้กดให้เทคกันเบสใส่ทางบาทครับหายไปเลยครับแฟดเข้าไปต่อปั๊บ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 ต่อดิปั๊บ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 
โอ้โหคาตานะฮะ ผิวมากนะฮะ และแฟดต่อ triple kill เป็น
ควอดคิวอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
quadra และเป็น quadra kill นะฮะและ penta นะครับ
อีกตัวหนึ่งอยู่นี่อยู่นี่มาเร็วมาเร็วนี่เพื่อนชงให้แล้วฮัสซิโยไปเข้าไป ไปเลย ว่าแม่งไปจริงไหมเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยนี่หาชอบ แฟดไม่ยิง
จีพีนี่ลงทุนนะแฟดยิง
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ แฟดมากดคิวครับยิงหัวแตกเลย เมื่อกี้เห็นคือไม่มีใครเห็นกากัสใช่ไหมเมื่อกี้
เห็นครับเต็มเต็มตาเลย
เอาเมื่อกี้ถ้าเกิด Exclusive Class สวยๆอ่ะ ไอ้ลูเชียนอาจจะตายไปเลยนะ
ใช่แล้วผมว่าคาตาก็อาจจะ
คาตาไม่โดน Exclusive Class อาจจะได้ลูเชียนแล้วแบบคาตาก็อาจจะไม่ได้เก่าขนาดเนี้ย
น่าจะไม่รอด เออ อาจจะไม่ได้พิวขนาดนี้อาจจะไม่ได้คอด้านะ
อาจจะได้ triple แล้วก็ตายแทน
ใช่
แต่เมื่อกี้ช็อต GP นี่ฮามากครับชอบ <laughs> แฟดมากด Q ปังเก่านักใช่ไหมขอชั
แต่เขาต้องรู้ damage ตัวเองพอตัวนะ
ดดาวหน่อย
เราแบบ แฟดมากดคิวเลย
โอ้ยบาดเปิดเคอร์เด้งคอครับยิงหนึ่งยิงสองนี่แฟดเข้าไปเพื่อ stun อีกนัดหนึ่งปั๊บมีเฟิร์ม
แฟดตั้น
spark อีกโอ้โหมันจะ
บุ่ม
chain ulti กันขนาดไหนเนี่ย เมื่อกี้ต้อง
ดูเส้นคนเดียวนี่เสีย ulti ไปถึง2 คน
เอาลีกเกาหลีไงคุณไม่เคยดูเหรอ1คน5 ulti นี่ไงนี่ไงเปิด wind wall เพื่อกันทุกอย่างทุกสิ่งอย่างไม่สามารถมีอะไรผ่าน
โอ้โห
wind wall ได้ยาโสมีลมแล้วฮาซิโยไปตุ๊บตับเรียบร้อยครับลามัดเข้าไปล้วงจากทางด้านหลังครับได้บาทมาครับ
ไอแรมมันนะฮะ
GP กับ ยาโสครับยังคง
วิ่งไล่จับกันอยู่นะ
วิ่งไล่จับในป่าครับนี่ยิงใส่
เดี๋ยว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 
ยืนเป็นหมาหรือไงล่ะยาโส แล้วตา
คิดว่าเนียนมากเหรอ
ก็เข้ามาปั่นไม่ใช่นิดเดลีนะเว้ยคลิปนิดเดลีที่แปลงเป็นแมวอะไรเงี้ย
เออแต่ผมอยากรู้มันเนียนจริงเหรอวะ
ไม่เนียนมันก็ทำคลิปฮาไปงั้นแหละบ้าหรือเปล่า เลือดมันก็ขึ้นแล้วปะ
โอ้ผมเชื่อ
แถบเลือดก็ไม่เหมือนกันละ เรามาลุ้นกันอีก
บางคนอาจจะแบบเพลินไง
30 วินาทีครับอีก30นาที มาดูว่า blue team เขาจะกดหรือไม่กับการเงินที่เท่าไหร่วะเนี่ย28 38เกือบ 20,000 อะ
สาม
เกือบ 20,000 อะตอนนี้ คาตาลีน่ามี ลาย Scepter Hextech Gunblade มีหมวกทองอีกเอ้ยหมวกแดงอีก รู้สึกจะขึ้น Void Staff อีกอันหนึ่งมั้งเนี่ย
น่าจะยากนะยากมาก
5 4 3 2 1ปึ๊บมีขึ้นไหมล่างซ้ายมีขึ้นไหม เอาเว้ยคนมันใจเว้ยจัดไป
ไม่มีครับ
คุณไม่ยอมแพ้แล้วก็พากให้คุณต่อครับผม
เป็นผม กดต่อ <laughs> กดยาว
กดยาวๆเอาเว้ยเฮ้ยด้านล่างเหมือนมีอะไรขึ้นไม่รู้ครับเดนโลตัสปั่นเข้ามาได้1ได้2แน่นอนแบบนี้ปั๊บปั๊บปั๊บเอาลูเชียนรัดทำไมอ่ะโอ้โหเอ้ยตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ double kill ยังไง triple หรือเปล่าแล้วยังไงลูเชียนตายเองหรือเปล่ายังคงไม่ตายครับเพราะว่ามีหมีลงหัวมาช่วยทัน
ๆอ๋อเกือบแล้วฮะลูเซียน
อ๋อ เป็น double kill ของลูเซียแล้วก็เป็น triple kill ของทางคาตาลีน่าครับ แล้วจะกดยอมไหม
น่าจะจบแล้วนะฮะ
ยังไม่กดครับแอนนี่บอกอันนี้ไปทำอะไรวะเนี่ย โอ้โหเอางี้เลยนะ อันนี้คืออะไรครับ เอาละมัดไมค์คนครับเอาครับ มาดูกันว่าจะทำอะไร มาแล้วบาดเกิดมาแล้วคนแรกยังไงใครจะเข้าก่อน คาตาบอกไปดีอันนี้ นี่แช่แข็งแม่งหมดนี่แหละไอ้กูสิบแคทสวยๆหน่อยปั๊บเข้ามาได้ละมัดแน่นอนคนหนึ่ง ยังดีนะไอ้กูสิบแคทโดน เมื่อกี้ถ้าไม่โดนจะฮากว่าเดิมโอ้พานอสปาร์ค เห็นว่าเว้นล่างไฟมันจะแรงกว่าเชื่อยัง
ไม่เชื่อ
นี่ลูเชียนตายเลยนะ คาตายังคงไม่กล้าปั่นครับยังนั่นทำอะไรกันเนี่ยกดมาขึ้นเจนี่เล่นกันเหรอ ล่วงมาแล้วหนึ่งครับ GP damage ที่แรงที่สุดในเกมเอ้ยในทีมก็ล่วงเหมือนกันเรียบร้อยครับเป็นนาทีที่
และ จบแล้วฮะ
21.21 ตู้ สรุปดิ
เหตุเกิดจากคาตาลิน่าครับตัวเดียวเลย
28 3 5ครับผม คือแทบจะไม่มีการ gank อะไรใดๆมาเกี่ยวข้องครับ คือคาตาเลน่าเกิดด้วยตัวเองล้วนๆ แต่จริงๆผมว่าที่พลาดสุดน่าจะเป็นช็อตที่กากัสเลเวล5แล้วไป
ใช่
gank คาตาเลน่าแล้วก็ไม่ได้ด้วย
แล้วก็ตายด้วย
ใช่
ตายแล้ววะ
ก็คือตายช็อตนั้นคาตาเลน่าได้ double kill ยิ่งทำให้คาตาเลน่ายาวเข้าไปใหญ่ ครับผมรอบหน้าจะเป็นแมตช์ใด คู่ใด ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ